เอาล่ะถึงเวลาฮะพาคุณผู้ชมไป ประเด็นที่น่าสนใจต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหุ้นไทยจะไปในทิศทางไหนสิ่งสำคัญนั่นก็คือตลาดหุ้นโลกจะเป็นอย่างไรหลังจากตอนนี้ต้องยอมรับนะครับคุณผู้ชมครับดาวโจนส์ทำสถิติต่ำสุดมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นจะวางแผนวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรพูดคุยกับท่านท่านนี้ครับคุณผู้ชมครับอาจารย์มนชัยคงธนภักดีผู้ก่อตั้งสมาคมนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับสวัสดีครับอาจารย์มนชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ้าวมาดูภาพกันหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของตลาดหุ้นต้องยอมรับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ลงกันทุกตลาดเพราะกังวลเกี่ยวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของเทรดเดอร์เราจะต้องใส่แนวคิดแบบไหนอย่างไรฮะ
เอ่อสิ่งสำคัญแรกคือตอนนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะฮะว่าตลาดทั้งหมดเนี่ยเอ่อทิศทางเป็น bearish หมดทุกตลาด เอ่อยกเว้นอันเดียวคือ ยู เอส ดอลลาร์
อืม
นะฮะ ที่มีทิศทางขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทำให้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเอ่อมูลค่าลดลงเนื่องจากการขึ้นดอกเบี้ย inflation เป็นหลักแต่นี้ เอ่อสิ่งที่ผมอยากแนะนำคือพยายามอย่า คือกลัวเนี่ยกลัวได้แต่อย่ากลัวมากเกินไป นะฮะเพราะว่าเอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยฟังข่าวและสื่อต่างๆพูดถึง
กลับ
ทิศทางที่เป็นแนวลบแน่นอนเรามองอยู่แล้วว่ามันเป็นแนวลบทิศทางติดลบมาทั้งนั้นแต่ว่าความกลัวอย่าให้กลัวมากจนเกินไปกลัวให้พอดี
กลับเออ
นะฮะเพราะไม่งั้นคือการกลัวมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราไปสมมติคนที่เทรดเนี่ยจะไป stop loss ในจุดที่ไม่สมควรที่จะต้อง stop
อืม
นะฮะขณะเดียวกันตลาดมีโอกาสที่จะ
อืม
rebound เป็นช่วงๆคงไม่ได้ลงแบบอย่างต่อเนื่องซึ่งตอน rebound เนี่ย จะมีคนพูดเรื่องข่าวดี มาเสริมเดี๋ยวว่าจบแล้วจะต้องขึ้นไปเท่านู้นเท่านี้ก็อย่าโลภจนเกินไป เอาให้พอเหมาะพอสม นะฮะที่สำคัญคือเราต้องยึดติดกับตัวเลขที่เราคิดว่าเรามีความเชี่ยวชาญตรงไหนก็แล้วแต่ในในในศาสตร์ตรงไหนก็แล้วแต่เราเชี่ยวชาญตรงนั้นเรามี
อืม
skill ที่ตรงนั้นแล้วก็ยึดติดตรงนั้นทำให้ทำให้มุมมองของเราเป็นเป็นเชิง objective มากที่สุด นะฮะเราจะได้ไม่พลาดในการเทรดเพราะว่าที่ผ่านมาสังเกตว่าตอนที่ตลาดเริ่ม
อืม
rebound ทุกคนจะโหวตกันว่าเดี๋ยวจะขึ้นแล้วจะจบแล้วพอไปตามปุ๊บ ลง เช่นเดียวกับตอนนี้ทุกคนมองลงหมดนะครับ
อ่า
มีโอกาสที่จะ rebound เช่นเดียวกันแต่ว่าคือไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ไอ้กรอบความคิดของเราตรงนี้มันจะอยู่ที่ตรงไหนมันต้องเป็น
เออ
objective objectivity ซึ่งต้องวัดด้วยตัวเลขได้เท่านั้นนะฮะแต่เนื่องจากว่าไอ้ไอ้ social science ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของของเรื่องของความน่าจะเป็น นะฮะมันมันเขาเรียกว่า subjective reality ของทั้งหมดฉะนั้นความเชี่ยวชาญที่คืออยู่การฝึกหัดของเราแต่คนให้มากที่สุดแล้วก็ยึดติดกับพูดง่ายๆว่าคนที่จะเทรดก็คือยึดติดกับ trading plan ของเราอย่าไป อย่าไปเอ่อ
ใช้อารมณ์มากเกิน
ได้รับผลกระทบจากจากจากข่าวมากเกินจนเกินไปนะฮะคนจะส่วนใหญ่จะพูดจะเกินความจริงตลอดเวลาเลวก็เลวร้ายมากจนเกินไป
อืม อืมกลับ
ดีก็ดีมากจนเกินไปนะให้ยึดติดกับ trading plan ของเรา
อืม
อันนี้ผมว่าเป็น key ของ concept ที่สำคัญสุดคนที่จะเป็นเป็น trader นะฮะพยายามก็เรียกว่าสำคัญคือ
กลับเออ
independent thinking ให้มากที่สุด
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็น
คิดเองเงี้ยฮะ <laughs> คิดเองให้มากที่สุดนะอ่า
นะฮะนะครับ อันนี้เรา ครับเอ่ออันนี้คือแนวแนวคิดนะครับ
กลับกลับ
ผมว่าคือคือพยายามนั่นคืออ่านข่าวได้ฟังข่าวได้ แต่ว่า มัน match กับไอ้ trading plan ของเราเปล่า มันขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งยังไง เราก็ต้องก็มีมุมมองที่ที่จะต้อง action กับมันนะฮะเราก็คิดได้ได้ แต่ว่าเราอาจจะผิดก็ได้ ไม่เป็นไร เราผิดเราคือบอกเออ trading plan ของเราผิดกับไม่เหมาะสมกับตลาดตอนนี้ เราก็ปรับเปลี่ยนออกไปแต่ว่าอย่าเปลี่ยน
อืม
trading plan ไม่ใช่วันนี้เราเทรดอันนี้พรุ่งนี้ไปเทรดอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีทางจบหรอกครับ เพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วในโลกของการที่เป็น trading เพราะเรากำลังเล่นกับ future เรื่องของอนาคตซึ่งไม่มีความแน่นอน นะครับสิ่งที่แน่นอนคือคือในตัวเรานี่แหละ
อืม
ยึดติดยึดมั่นให้มากที่สุดมีวินัยแค่นั้นเอง นะฮะอันนี้เราก็ไป
กลับ
action กันในตลาดยังไง เราดูอันหนึ่งเพราะว่าเรามีกราฟเยอะวันนี้ เราจะรีบไปเหมือนกันนะฮะอันหนึ่งเลย
อ้าวเชิญเลยฮะ กลับ
นะครับเอ่อ เราพูดถึงตัวเลขของ ซี พี ไอ แล้วนะตั้งแต่วันวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเราเคยคุยกันครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้short term เนี่ยเป็น bearish แน่นอน เพราะว่าข่าวเนี่ยได้ได้รับผลแต่ว่าเป็น bearish หมายความว่าราคาของตลาดสินทรัพย์เนี่ยก็ลงมา ตอบรับข่าวแล้วแหละ ตอนนี้จุดที่เราผมคำนวณได้ตรงนี้คือที่ผมคิดว่าเป็น inflective point ของของหลาย ๆ ตลาดที่มีโอกาสที่จะ rebound นะครับ หรือว่าตลาดที่ขึ้นไปสูงแล้วอาจจะต้อง retest ลงมา แต่ไม่ได้บอกว่าทิศทางจะไม่เปลี่ยนเป็นจะเป็นกลายเป็น positive นะครับ จะเป็น bearish เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ นะฮะ
กลับอ่า
ครับ
กลับผมโอเค
ตอนนี้เอ่อ medium term กับ long term เนี่ยเรามองอยู่แล้วว่าเป็น bearish นะครับ เราก็คง maintain ตรงนั้น แต่ว่าตลาดจะมีการ rebound เป็นช่วงๆนะฮะแล้วเราดูกราฟที่สอง นะครับ ที่ผมสรุปไว้เมื่อ เมื่อวันนั้นเอ่อทั้งหมดเนี่ยตลาดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบิตคอยหรือว่าจะเป็นเอ่อตลาด commodity หรือว่าตลาด ตัว ของทองนะฮะ สำคัญที่สุดตอนนี้ negative outlook เนี่ยของตลาดตัว equity เนี่ยผมว่าเป็น key สำคัญในการหมุนเวียนเงินทั้งหมด โดยรับผลกระทบจากดอลลาร์แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ขึ้น เรามองเลยว่าระยะยาวเนี่ยผมมองเราพูดถึง inverted yield curve มาแล้วนะหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปได้เท่าไหร่นะฮะ ครั้งครั้งแรกปี สองพัน นะฮะประมาณ สามสิบ เดือน นะฮะครั้งที่สองเนี่ยประมาณปี สองพันเจ็ด นี่ประมาณ ยี่สิบห้า เดือน ครั้งนี้ผมเอาค่าเฉลี่ยจากไอตัวที่ช่วงก่อนโควิดอีกทีก็บอกว่าประมาณหารได้ประมาณ ยี่สิบ เดือนละยี่สิบ เดือนบวกลบตอนนี้เราผ่านมาแล้วประมาณ หก เดือนจากจุดสูงสุด ก็อาจจะประมาณเหลือประมาณปีกว่าๆฉะนั้นมุมมองตรงนี้เป็นมุมมองที่เราอาจจะต้องเอ่อ marking ไว้ละในความคิดสมสมมติถ้าผมเป็นคนเทรดเป็น trader ผมมองว่าแน่นอนบริบทอาจจะเปลี่ยนได้ระหว่างทาง แต่ว่าถ้ามองอย่ามอง positive จนเกินไป มองให้ว่ามีโอกาสลงได้ถึงระยะยาวพอสมควรเป็นระดับปีๆไป ผมไม่ได้บอกว่าลง สองสาม เดือนแล้วรีบรีบถึงแนวรับแล้วก็รีบ rebound กลับ rebound แน่เป็นช่วงๆแน่นอนแต่ไม่ให้ rebound แล้วกลับไปเป็น positive การมองตัวเลขของ SET Index ที่บอกขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยตอนนี้เราคงอาจจะต้องพักไว้ก่อนเลย นะฮะจนกว่ามีบริบทที่เปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะ support ไอเดียตรงนั้นได้ได้ อันนี้เรามองว่ามีโอกาสลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ rebound เป็นช่วงๆ แต่นี้จุดที่สำคัญที่สุด ถ้าเราคิดว่ามองเป็นการลงทุนระยะยาว เราไม่สมควรจะเข้าไปซื้อหรอกครับจริงๆแล้ว ถ้าต้องการจะซื้อแล้วถือเลย
อืม
จนกว่าตลาดมันจะเริ่ม stabilize แล้วเริ่มเริ่มเป็นจุดที่บอกบอกได้ว่าบริบทเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นทิศทางที่เป็นบวก แต่ว่าคนที่เป็น trader ก็สามารถจะเข้าไปเทรดได้ก็คือหาจุด สมมติถ้าเป็นตลาดหุ้นเราก็ซื้อแล้วก็รอ rebound เป็นช่วงๆ แต่นี้การเทรดตรงนี้มันเป็นการเทรดระยะสั้น อย่างที่ผมเคยคุยเมื่อ week ที่แล้วว่าอาจประมาณบางช่วงได้ได้หนึ่งถึงสองวัน บางช่วงได้อาทิตย์หนึ่ง นะฮะหรือว่าอย่างรอบนี้สมมติถ้า rebound เนี่ยผมคิดว่าเราก็คง rebound ไปถึงจุดประมาณถึงเดือน July ครั้งหนึ่งที่จะมีการประกาศ การขึ้นดอกเบี้ยตลาดคงเพิ่งไป absorb ตรงนั้นแล้วอาจมีการพอประกาศแล้วอาจจะลงอีกรอบหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีกรอบความคิดเราอาจจะแค่สองหรือสามอาทิตย์ที่สามารถเทรดได้ แต่การบอกว่าถือแล้วบอกว่าอยาก run trend เนี่ย คิดว่าตรงนี้อาจจะต้อง
ไม่ใช่
เก็บไอเดียตรงนี้ไว้ก่อน
อืม
นะครับ
กลับกลับ
นะ นี่คือแนวแนวมุมมองแต่นี้เราดูกราฟที่สาม นะอัปเดตสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วกัน เราเคยคุยของเมื่อวันจันทร์ที่แล้วบอกว่า ตอนนี้ตลาดเนี่ย ระดับเนี่ย yearly เลยนะของ Treasury Bond yield สิบ ปีเนี่ย break trend line ขึ้นมาตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ย แนวโน้มของโมเมนตัมขึ้นมานี่เบรกค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย คงโอกาสที่จะต่อเนื่องแต่อาจจะพักตัวอยู่ตรงนี้ แล้วผมว่าจุด support ที่ สองจุดสาม อาทิตย์ที่แล้วมันอยู่ สองจุดหนึ่งห้า แต่เนื่องจากตอนนี้มันทำ high ใหม่ขึ้นไปเนี่ย ที่ประมาณ สาม กว่าๆตอนนี้ตัว
อืม
support เนี่ย สองจุดสาม อย่าให้ต่ำกว่าลงมา ถ้าต่ำลงมาแสดงว่าบริบทของตลาดเรื่องของ inflation คงจะเปลี่ยน แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลาดคงจะพักตัว
กลับ
แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆ นะฮะแล้วก็ปรับช่วงประมาณช่วงช่วงที่ FED มีการ meeting แล้วก็จะปรับมุมมองของเราไปเรื่อยๆนะฮะแต่ทิศทางโมเมนตัมทิศทางจะคงเป็นแนวทางที่ขึ้นอยู่ อาจจะขึ้นเป็นแต่ถึง สี่จุดหนึ่งห้า การที่ถึง หก หกจุดสาม หรือ เก้าจุดเก้า เนี่ยมันต้องไป refer ตั้งแต่ยุคที่ inflation เยอะๆ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เกิด inflation ที่เราฝากกินดอกเบี้ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยได้ ซึ่งเป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นไปได้ไม่มีใครรู้
อืม เอ้ย
นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดไม่ต้องไปเล่นไปเทรดครับฝากแบงก์เก็บไว้แล้วกินดอกเบี้ยดีกว่าเทรดแล้วก็ปวดหัวด้วยถูกไหมฮะเดี๋ยวก็พลาด
ครับ ครับ
นะฮะเราก็ดูไปปรับบริบทไปเรื่อยๆจนถึงมันจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้
อ่า
นะนี่คือมุมมองที่ผม
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเชิงวันนี้ที่คนกำลังกังวลดอกเบี้ยอยู่นะวันนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณสักสามกว่าใช่ไหม
ไว้
สามจุดหกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยน่าจะประมาณสัก
ครับ
สี่จุดหนึ่งห้า ถึง สี่จุดสามเจ็ด น่าที่จะมีการอ่าเขาเรียกว่าโดนโดนแนวแนวต้านไปหน่อยนึงนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคประมาณนี้นะครับ
อันนี้ผลกระทบได้เกิดขึ้นแล้วใน real sector ก็คือเรื่องของอสังหาของอเมริกาเริ่มมีเริ่มมีปัญหาแล้วว่าราคาอสังหาตอนที่ที่ลดดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยเริ่มขึ้นไปตอนนี้เริ่มลดตัวลงมาแล้วลดตัวลงมาแล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่า
อ่าขายไม่ออกกันนะอืม
อัตราดอกเบี้ยผลกระทบต่อกลุ่มอสังหาแน่นอนเราก็ต้องมุมมองว่า outlook ของกลุ่มอสังหาจะเป็นยังไงในอนาคตยอดขายจะเพิ่มหรือเปล่าหรือจะมีปัญหาเรื่องของของคนไม่สามารถจะซื้อบ้านใหม่ได้อันนี้เป็นผลมองที่ซึ่งจะผลต่อ
อ่า
sector ที่เราคิดว่าเกิดขึ้นได้
นี่ไงเขาถึงบอกว่าเป็น recession ไงอ่ะครับผม
นะครับเราก็คงมองไป นะครับ
อ่านี่คือ
อันนี้อันที่สี่นะฮะ
ครับ
เอ่อ เป็นของ ยู เอส ดอลลาร์เราพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วนะฮะว่าผมเจอแนวต้านที่สำคัญเลยคือ หนึ่งร้อยหกจุดหกหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยแปดจุดสี่สี่ ผมคิดว่าตรงเนี้ยคงจะหยุดที่ตรงนี้พักหนึ่งเลยแต่การ break high ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสามจุดแปด เนี่ยเบรกแล้วก็คงยืนอยู่ได้ตรงนี้ เอ่อเมื่อวันศุกร์หรือวันพฤหัสเนี่ยมีการเทขายทำกำไร ยู เอส ดอลลาร์หลังที่จะประกาศหลังที่ประกาศขึ้นดอกเบี้ยเลยอันนี้เป็นเรื่องปกติของคนคนที่เป็น trader หรือเป็นกองทุน เอ่อใหญ่นะฮะหลังจากที่ขึ้นมาสมควรพอมีเริ่ม absorb ข้อมูลปุ๊บเขาจะเริ่มเทขายกำไรลงมาถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดแปด ด้วยตอนนี้เทรดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า คิดว่าโมเมนตัมคงนี้คงยัง maintain อยู่ที่อยู่ในจุดที่เกิน หนึ่งร้อยสาม ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของบริบท และราคาของ ยู เอส Dollar Index เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าสาม outlook ของเราจะเปลี่ยนไป ซึ่งมันน่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบ่งบอกเราแหละที่ทำให้เกิดการเทขาย ยู เอส Dollar ลงมาเกิน หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ซึ่งตอนนี้เราเราจะมอง เป็น support กับ resistance ตรงนี้แต่ว่ากรณีที่มีการโมเมนตัมพุ่งตัวอย่างต่อเนื่องเข้าไปตรง อาร์ สอง ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์หก เนี่ยเป็น key สำคัญเพราะว่ามันเป็น trend channel เป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ถ้า outlook ของ inflation ที่จะประกาศอีกครั้งต่อไปแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยในรอบต่อไปจะทำให้ผลดอลลาร์นี่มีโมเมนตัมพุ่งตัวขึ้นไปอีก นะครับ
ครับ
อัน
อืม
นะฮะอันนี้ต้องคงคงคงเป็นมุมมอง outlook ตรงนี้ไปนะฮะ นะ นะครับเอ่อเรามาดูตลาด Brent Crude แล้วกันนะ
นี่ไง
Brent Crude เนี่ยเราเคยคุยที่ประมาณ
ราคาน้ำมันลงอยู่เนี่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นแนวต้าน แล้วก็พอวันศุกร์เนี่ยพอเริ่มประกาศเรื่องขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บมีการพูดถึงแล้วว่าต่อไปเนี่ย
ครับ
demand ของออกตลาดน้ำมันคงจะลดตัวเพราะเศรษฐกิจเริ่มถดถอยมีการเทขายลงมาแรงพอสมควรซึ่ง ในมุมมุมมองเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการเทรดโดย เอ่อ ดีนาโปลีเนี่ย trading เนี่ย เราจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของ sell signal ระยะยาวแล้วล่ะ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องปรับต่อไปว่าอยากเห็นโมเมนตัมที่มันลงไป
อืม
และอาจจะลงไปได้ลงไปถึงประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็คงพักแล้วอาจจะลงไปถึงแปดสิบสี่คือเป้าหมายของ pattern ตรงเนี้ยชี้ไปประมาณอาจจะลงไปถึงได้ประมาณแปดสิบสี่เหรียญ
กลับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่มีโมเมนตัมต่อเนื่องผมเขียนว่า เอ็ม เอ ซี ดี พี คือ เอ็ม เอ ซี ดี predictor ที่เราเอา เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยย้อน revert กลับขึ้นมาบ่งบอกของราคาของเทรนในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงว่าจุดที่จะเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปดสอง อย่าให้มันย้อนกลับขึ้นมามุมมองของที่ทางเรามองไว้ก็จะเปลี่ยน
อืม
แต่ว่าถ้าวันนี้เทรดในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าอีกประมาณสัปดาห์หน้าโมเมนตัมลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้จะรูปแบบการการเทรดเป็น sell signal ตรงนี้จะ confirm การลงอย่างต่อเนื่องซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีผลดีต่อเรื่องของบริบทเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่อง cost เรื่องของ ซี พี ไอ น่าจะเป็นการพักตัวลงได้ก็ทั้งนั้นแล้วก็ปรับบริบทเป็นช่วงเป็นเป็นแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละ quarter ไปอีกทีหนึ่งซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมองจากผลกระทบจากน้ำมันก็ได้นะครับ
อืมอ่ากับ
ก็อาจจะเป็นผลดีตรงนั้นซึ่งมันอาจจะสอดคล้องกับตลาดของดาวโจนส์กับเซ็ตที่เราพูดถึงมาจุดที่ใกล้เคียงกับแนวรับพอดีตรงนั้นก็อาจจะมีการเรื่องของเป็นจุดที่บอกว่า inflected point ของการเคลื่อนไหวของราคาในทิศทางตรงกันข้าม
อืมกลับผมอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันนะฮะนั่นก็คืออ่าจุดสำคัญก็คือหนึ่งร้อยถูกไหมนะฮะข้างบนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองมันเทรดอยู่กรอบนี้เนี่ยพอสมควรแล้วนะฮะคือถ้าเกิดว่าหลุดหนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ยนั่นก็คือจบแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากที่เห็นแท่ง
ครับ
อ่าเมื่อวันก่อนนั่นก็คือกึ่งๆจะจบแล้วนะถูกไหมฮะกลับกลับ
ครับ ครับ อย่าอย่าลืมหนึ่งร้อยสิบเก้าที่เราพูดถึงว่าถ้าตรงนี้ขึ้นกลับไปได้บริบทผมจะเปลี่ยนนะครับว่ามุมมองไอ้ร้อยกับร้อยนั่นก็คือจะจะเริ่มไม่ใช่ละนะฮะ
โอเค
นะฮะ
อ่า
สังเกตว่าจุดที่เรามองเนี่ยเรามองจุดเปลี่ยนแปลงนิดนึงแล้วก็จะทราบเลยเราคงไม่ได้แบบมุมมองแบบสามเดือนหกเดือนข้างหน้าที่บอกว่าจะเป็นยังไงเรามุมมองที่มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราจะทราบทันทีว่าสิ่งที่เราคาดการณ์ได้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง
ครับผม
จากความคิดของเรานะตามตามตัวเลขที่เราคำนวณได้
อ่ะ โอเคหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับครับผมเบรนท์นะอืม
นะครับ ครับ อันนี้คือ gold spot
กลับ
ครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าเหมือนกับที่ราคาขึ้นไปหนึ่งแปด แปดเจ็ดนะครับที่มันมีการ พุ่งตัวขึ้นมาแล้วมีการโวลุ่มที่บอกว่าผมยังไม่แน่ใจว่าทำไมประกาศขึ้นดอกเบี้ยแล้วดอลลาร์ขึ้นกับทองขึ้นไป อาจจะเป็นการเทรดแบบ deception ก็คือการเป็นกลยุทธ์หลอกลวงของกองทุนที่จะล่อให้คนก็ไปซื้อ
อืม
ให้ เอ็ม เอ ซี จี ตัดหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปขายบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะหลังจากนั้นพอขึ้นไปแตะปุ๊บที่เป็นหนึ่งแปดแปดเจ็ดเนี่ยที่เป็นดีนาบุรีเรเวลปุ๊บมันเป็นการเทขายลงมาเหลือหนึ่งสามกว่าๆเลยซึ่งตอนมุมมองตรงนี้ผมก็ยังคิดว่ามุมมองว่าทองน่าจะคงเป็นเชิง negative อยู่ นะฮะ
อืม
รูปแบบเนี่ยอาจจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วแหละคล้ายๆกับตลาดตลาดน้ำมันว่าอาจจะลงได้อย่างต่อเนื่องซึ่งตัว trigger สำคัญต่อไปผมอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดห้า เนี่ยจะเป็นตัว trigger เลยว่า มีโอกาสได้สูงที่จะลงไปถึงที่ที่จุด เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง แต่เป้าหมายที่เราคำนวณเนี่ยคล้ายๆน้ำมันคือลงไปถึงประมาณ เอส สอง
ครับอืม
หนึ่งสี่สองหกถึงหนึ่งห้าสามเจ็ดระยะยาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคิดผิด ตัวเลขเราบอกอะไรได้คือ เอ็ม เอ ซี ดี predictor ที่จะบอกเราว่า หนึ่งเก้าศูนย์เก้า อยากให้มันย้อนกลับขึ้นมาเกินไม่ได้ตรงนั้นมุมมองข้างล่างผมก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะฮะ
อืมกลับกลับ
อันนี้คือตัวเลขทิศทางก็คือลักษณะคล้ายๆตลาดน้ำมันนะฮะ
อ่า ดีนะมันมี
นะครับ
เอ็ม เอ ซี ดี Predictor คอยคอยบอกไว้นะฮะว่าถ้าคือถ้าเกิดว่าอ่ามันเกินตรงนี้ก็แสดงว่าต้องมองไปอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ เปลี่ยนแล้วก็พอถ้าขึ้นเกินหนึ่ง อาร์ ที่หนึ่งเก้าหกสองนี่คือแน่นอน confirm ว่า outlook ทั้งหมดที่ผมมองข้างล่างนี่คือเปลี่ยน
กลับกลับกลับ
นะสังเกตว่านะฮะโอเค นะครับ
บิตคอย
รูปที่เจ็ด บิตนี่บิตคอยใช่ไหมฮะบิตคอยเนี่ยเราเคยอันนี้เป็นรูปรูปแปดเมื่อรูปที่แปดของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่คุยกันนะฮะตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น ลงมาแล้วที่ผมบอกว่าลงไปน่าจะลงไปที่ประมาณ เอส หนึ่ง ใช่ไหมฮะ หนึ่งเจ็ดสองห้าสอง
อ่า กลับ
หรือหนึ่งเก้าหกหกซึ่งมันลงมาแตะแล้วล่ะรับรูปต่อไปจะผมบอกว่ามันลงมาแตะแล้วแหละแล้วก็ที่ว่า โอ เอส พี คือเป็นจุดที่เป็นตำแหน่งที่เป็น oversold ของตลาดมีโอกาสที่จะ rebound นะครับแต่นี้ กรณีตรงนี้มันมีการ rebound แล้วแหละวันนี้เราสังเกตว่าตอนเช้าเนี่ยมีการเทรดเมื่อไปถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย กว่าจากที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าลงมาแตะแล้วเริ่ม rebound
อืม
และลงทิ้งตัวลงมาอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้ตลาดตรงนี้สมควรคนที่จะเทรดบิตคอยน์เนี่ยแม้แนะนำให้เทรดถ้าต้องการจะถือยาว ถ้าถือสั้นมีทักษะในการเทรดเข้าออกได้ตรงแนวรับตรงนี้คงจะคงจะนิ่งอยู่พักหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าหลุดตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะเป้าหมายต่อไปที่ชัดชัดๆเลยและเป็นแนวรับที่ strong นะฮะที่ระหว่างทางนี้อาจจะเด้งระหว่างเป็นทางได้เนี่ยเอ่อเป็นช่วงๆได้เนี่ยที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อันนี้ต้องระมัดระวังในการเทรดบิตคอยน์นะฮะถ้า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 ไม่มีทักษะในการเทรดเข้าออกเร็วเนี่ยคงหลีกเลี่ยงลองดูกราฟที่แปดจะเห็นการอัปเดตของราคา นะครับลงมาแตะ
นี่ฮะ ฟึบ
เอ่อล่าสุดว่าต่ำสุดเนี่ยทำหนึ่งเจ็ดห้าสองเก้าห้าเก้าสองแต่ว่าเราที่ให้ตัวเลขไว้หนึ่งเจ็ดสองห้าสองนะฮะแล้วก็เริ่ม rebound ตอนเช้านี้ขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดร้อย แล้วก็ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าๆแสดงว่าคือแน่นอนตลาดตอนที่ชนแนวรับตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นตลาดที่ bearish เนี่ยการ rebound ครั้งแรกอย่าไปคาดหวังอะไรมากมีการเทขายลงมากลับที่ low เดิมแน่นอน นะฮะการจะทะลุ
อืม
low เดิมได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับบริบทอย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้ตลาดอเมริกาหยุดตลาดจะเงียบ คิดว่าวันนี้ตลาดอเมริกาน่าจะหยุดเทรดกลางคืนนะฮะแล้วก็คงไปเริ่มพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นตัวตัดสินหลายอย่างถ้ามีการโมเมนตัมของ sell off ในตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์สหรือว่าทาง เอส แอนด์ พี Future ที่เป็นทิศทางลบเนี่ย โมเมนตัมคง maintain ต่อเนื่องระหว่างการหลุดของราคาลงไปที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งแปดสี่นี่เลยของ
กลับ
Bitcoin นะฮะ ตอนนี้ก็ระวังแล้วก็คือสมมติถ้าจะ rebound ได้ก็คือไอ้สองหมื่นสามนี่ก็คงผ่านยากหรือแล้วก็ลงลงมา test อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปปัดไปสองหมื่น เอ่อตัวเลขข้างบนนะฮะตัวเลขผมผิดมั้งครับได้เป็นสามหมื่นสองมั้งครับ
อืม
ใช่ไหมฮะสามหมื่นสองสามสองเก้าห้ามั้งสองหมื่นสองคงไม่ใช่นะน่าจะสามสองเก้าเก้าห้ามากกว่านะฮะ
อ่า กลับกลับ อืม
ตัวเลขตัวตัวข้างบนนะฮะ
อ่าน่าจะเป็นสามนะครับโอเคครับครับ
นะฮะ อ่าสองหมื่นหกสองหกประมาณสองหมื่นหก
อ่าสองหกกลับครับ
สองหมื่นหกนะครับ
มาประมาณสองหกแปดศูนย์สี่อ่าตรงนี้จับมาจับไม้นะประมาณสักสองหกเจ็ดสองหกแปดนี่แหละกลับกลับ
นะฮะสองหมื่นหก นะฮะตัวเลขตัวนี้ผมผิดนะครับ อ่านะครับตรงนี้คงอยู่ในกรอบ trend channel ทิศทางลงที่เร่งโมเมนตัมลง นะฮะบิตคอยก็ยังถือในโซนที่เป็นอันตรายนะฮะการเทรดต้องเทรดเน้นสั้นเท่านั้นอาจจะแค่สองสามวันหรือว่าไม่เกินอาทิตย์ต้องออก
อืม
นะครับ
ยังไม่เหมาะสะสมยาวใช่ไหม ใจเย็นก่อน
เอ่อ คือเหมาะสะสมยาวนี่มี risk อันหนึ่งคือมันมี risk ที่การ การเบรกตรงนี้ลงไปเนี่ยจะขาดทุนอีกเยอะผมคิดว่าสะสมยาวคงไม่ใช่กลยุทธ์จนกว่ามันจะ firm อะไรบางอย่างนะฮะการการการจะบ่งบอกของการ
อืม
revert กลับขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเอ่อคงน่าจะเป็น sideway แล้วตรงนี้ยาวๆพอสมควรแล้วคงต้องเห็นเทรนด์ในลักษณะเป็นระดับ week หรือ month เลยผมคิดว่าแล้วค่อย confirm อีกทีว่าบิตคอยมีโอกาสที่ขึ้น
ครับ
เราจะไปมอนิเตอร์เรื่องของของตัวค่าเฉลี่ยอะไรบางอย่างก็ได้อาจจะ เอ็ม เอ ซี ดี ระดับ weekly หรือ monthly ที่จะ confirm เราแล้วค่อยมีความมั่นใจว่าตลาดเริ่มอยู่นิ่งแล้วแล้วค่อยเข้าก็ได้แต่ตอนนี้ไม่สมควรที่จะเข้าไปแล้วเป็นถือยาวเทรดได้
อืม
ตามแนวรับแนวต้านที่เราคิดว่าต้องการจะจะเข้าออกแล้วก็
อ่า
stop loss อยู่ที่ไหนต้อง control ค่อนข้างพอสมควรนะฮะ
ครับครับขอบพระคุณครับอ่ะไปที่ดาวโจนส์ฮะ
นะ ดาวโจนส์นะฮะดาวโจนส์อันนี้คือเมื่อวันที่สิบสามนะเราทำกราฟตรงที่สิบสองตอนนั้นเราให้เป้าหมายลงมาสองเก้าเจ็ดหกหกถึงสามหมื่นลงมาแตะแล้วก็อาจจะทำรูปแบบตรงนี้เอ่อตอนนี้ลงมาแตะแล้วแหละตัวของดาวโจนส์แล้วก็ข้างล่างเนี่ย key สำคัญเลยตรงนี้ถ้าเกิดว่า rebound นะฮะเอ่อรูปแบบของการ rebound เราเริ่มเห็นแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็คือคล้ายๆบิตคอย rebound กลับขึ้นไปแล้วเริ่มเทขายลงมาอีกรอบนึงในในตลาด future ของดาวโจนส์คงมาแตะ low เดิม เราต้องการจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ ทิศทางที่โมเมนตัมที่ดีขึ้นจากตรงนี้ถ้าไม่งั้นถ้าหลุดนะครับ ลงไป สองหมื่นห้าพัน นี่เลย ที่ระหว่างทางมีแนวรับแน่นอนแต่ว่าคงจะเด้งแต่ว่าไม่ใช่เป็น support ที่สำคัญ คงจะเป็น
อืม
rebound เป็นสั้นๆสั้นๆแต่ว่าตรงนั้นแสดงว่าตรงนี้อาจจะลงได้ถึงประมาณ สามถึงสี่พัน จุด ถ้าตรงนี้รับมาอยู่ตรงนี้สมควรที่จะต้องมีเห็น การ rebound ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าหลุดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ
กลับเดี๋ยวไป เก้าจุดหนึ่งอ่า
นะฮะ นี่คืออัปเดตของกราฟอันนี้คือวันที่วันจันทร์ที่แล้ว
กลับ
เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยเราคาดการณ์อย่างนี้ถ้าตรงนี้เป็นเธอลงมาตรงตอนนี้ประมาณเอ่อสองเก้าหกอะไรต่างๆสองเก้าแปดเนี่ยน่าจะก่อนหน้านั้นวันหนึ่งครับตอนนี้มันลงมาสองเก้าห้าเก้าหกแล้วซึ่งใกล้ๆกับไอตัวแนวรับของเรานี่แหละ ที่ที่เราที่เราคำนวณไว้นะครับตรงที่ตรงที่ที่ throwback เนี่ยของโควิด high เดิมเนี่ยสองเก้าห้าหกแปดมันลงมาที่ใกล้ใกล้เคียงตรงนี้แหละ
อืม
ตรงนี้ตลาดเริ่มนิ่งมีการ rebound ขึ้นไประหว่างระหว่างการเทรดวันสองวันนี้แล้วเริ่มกลับมาอีกรอบหนึ่ง การตรงนี้เราต้องการจะเห็นการเคลียร์จุดตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วก็รอบนี้ถ้าเกิด rebound ได้จริงๆ สามหมื่นสองพัน เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น limit ของมัน แล้วคงไปประจวบเหมาะกับ timing ที่ FED ประกาศเรื่องของขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งแล้วอาจจะมีการเทขายลงมาอีกรอบเราเคยคุยว่าทุกครั้งเนี่ยที่จะประกาศขึ้นดอกเบี้ย ตลาดดาวโจนส์ขึ้นไปประมาณ สามหมื่นสองพัน ทุกครั้ง
อืมฮึ
สองสามครั้งที่ผ่านมาประมาณนี้จะเป็น reset ที่ประมาณตรงนั้นไปตั้งท่ารอแล้วก็พอประกาศปุ๊บแล้วก็ reset กันใหม่ นะฮะรอบนี้ก็อาจจะเป็นแบบเดิมแต่ว่าถ้าหลุดเลยนะครับโมเมนตัมเกิดเกิด panic อย่างต่อเนื่องภายใน week เนี่ยคงเห็น นะว่าจะ rebound หรือไม่เนี่ยตรงจุดตัดสินวันอังคารที่เปิดเปิดเทรดเนี่ยพรุ่งนี้นะถ้าลงไปอาจจะลงไปที่ เอส หนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่เป็นแนวรับที่สำคัญคงอาจจะ rebound กลับไปที่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน อีกทีหนึ่ง นะฮะที่ที่หลุดลงมานี้แล้วก็คงพุ่งตัวลงไป
อืม
สองหมื่นห้าพัน นี่เลย นะครับแต่เรา expect ว่าที่ผมพูดถึง
กลับ
inflective point คือประมาณช่วงตรงนี้สังเกตว่าตลาดน้ำมันมีการเทขาย ตลาดทองมีการเทขายดอลลาร์มีเริ่มเทขายนะฮะเป็นทิศทางที่ขึ้นจะต้องถูกถูกเทขายลงมาลงเนี่ยอาจจะมีการ
อืม
support กลับขึ้นไปตรงนี้เป็นจุดที่ตัดสินพอสมควร นะฮะ
อืมกลับ
อันนี้เรามาดูเซตกันรูปกราฟที่สิบ
อ่ะ
นะฮะ สิบเนี่ยอันนี้คือวันวันจันทร์ที่แล้วที่เราพูดถึงประมาณหนึ่งหกศูนย์เก้าแล้วบอกว่าแนวรับเราประมาณหนึ่งห้าแปดสี่ถึงหนึ่งห้าเก้าศูนย์แล้วก็มีหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งลงมาข้างล่างแล้วก็ถ้ามัน เร่งตัวลงมาเลยจะหนึ่งห้าหนึ่งห้าอย่างน้อยแล้วก็ลงไปโซนข้างล่างเราดูกราฟ สิบจุดหนึ่ง เราจะเห็นนะครับ
เนี่ยหล่นมา
นะว่า
กลับ
หลังจากหนึ่งหกศูนย์เก้าลงมาเนี่ยสังเกตว่า ประมาณหนึ่งห้าเก้าศูนย์แล้ว rebound ไปหนึ่งหกศูนย์เจ็ดเลย แต่แท่งก่อนหน้านั้นสองสามสามสี่แท่งเห็นไหม rebound แท่งหนึ่งแล้วก็
อืม
พยายามนั้น แล้วก็ทุบกลับลงมาทะลุเลยเนี่ยแล้วก็ลงมาเลยระหว่างการเทรดเราจะเห็นว่าหนึ่งห้าแปดสี่ก็มีการ rebound สั้นๆนะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งก็มีการ rebound พยายามหลุดลงไปพยายามจะกลับขึ้นมาแล้วก็มามาติดแต่ว่าตอนนี้มันหลุด trend channel ละการเทรดเนี่ยเราสมควรอยากจะเห็นการกระโดดของราคากลับขึ้นไปแต่ว่าแนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีนะฮะ
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ ลงมาหนึ่งห้าหนึ่งห้าเพราะเป็นการเร่งตัวของเทรนด์ละ นะครับ
กลับอืม
ซึ่งจะสอดคล้องแหละกับตลาดดาวโจนส์ที่จะประกาศอีกต่อที่จะเทรดต่อไปใน week นี้นะฮะเป็นตัวสำคัญถ้า ทิศทางเลวร้าย สองหมื่นห้าพัน ของดาวโจนส์เราอาจจะเห็น หนึ่งสี่ กว่าๆก็ได้
อืม
ในตลาดเซ็ตนะฮะ
อืมอืม
เราคงคงมุมมองมุมมองของตลาด รวมแบบนี้นะครับ
กลับกลับเพราะฉะนั้นโดยกลยุทธ์นั่นก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตลาดมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมแอบดูหน่อยนึงอ่ะจริงๆเปิดมาก็ลบลงมาแล้วนะฮะอ่าโดยโดยกลยุทธ์อย่างนี้ทำยังไงฮะ
เอ่อ
โดยระยะยาวมันลงเนาะแต่ว่าเราก็ต้องหาจังหวะ
เราก็
rebound ใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ
คือขึ้นอยู่กับว่านักลงทุน หรือพอร์ตของเราต้องการจะเทรดเนี่ยเป็นพอร์ตระยะยาวหรือเปล่าหรือสั้นถ้ายาวเนี่ยคงต้องลงลงรองรับลึกๆเลย นะครับแต่ว่าถ้าเทรดสั้นหมายว่าคนที่ต้องการเทรดแล้ว
อืม
rebound ได้คงต้องคำคงต้องมีความแม่นยำในการคำนวณหาจุดที่เป็น support ที่สำคัญและการเทรดเนี่ยคงเป็นลักษณะแบบเทรดแบบสั้นอย่างคือบางครั้งเนี่ยเทรดได้ สองสาม วันแค่นั้นเองหรืออย่างเก่งก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นก็ต้องเคลียร์เพราะว่าอาจจะไปชน resistance ซึ่งแน่นอนการชน resistance แต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีแรงขายเพราะคนติดหุ้นเยอะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตลาดหุ้นอย่างเดียวตลาดบิตคอยน์หรือตลาดอะไรก็ได้ที่ทิศทางลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเจอแรงขายลงมาถ้าไม่ออกนะแล้วพอลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วเกิดว่ามีบริบทเปลี่ยนแปลงหรือมีข่าวในตลาดที่เป็น bearish เขาบอกว่าข่าวร้ายจะเหมือนจังหวะกองที่ตีมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะเดี๋ยวจะมีข่าวนู้นข่าวนี้นะฮะข่าวอันนึงก็คือตอนนี้เอ่อยกตัวอย่าง
อืม
Japanese yen
โอ้โห
รัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่า
อ่อนมาก
Bank of Japan บอกว่าลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ขึ้นเกิดเดี๋ยวเงินเยนก็จะมีการอ่อนค่าเดี๋ยวมีการแข่งกันเรื่องของการลดค่าเงินจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจระยะยาวของตลาดเอเชียเดี๋ยวก็จะมีข่าวประเภทนี้ออกมาเรื่อยๆไม่ข่าวนู้นก็ข่าวนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ต้องจังหวะต้องระวังนี่เป็น
ครับ อืม
character ของตลาดที่เป็น bearish เลยนะฮะเราสมควรจะอ๋อไม่สมควรจะไปพัวพันถ้าการต้องการจะถือระยะยาวจนกว่าตลาดมันเริ่มจะนิ่งหรือว่ามีบริบทเรื่องของระยะยาวที่เปลี่ยนแปลงคือเรื่องของเงินเฟ้อมีภาพภาพรวมที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าจะเทรดต้องแม่นและเทรดออกเร็วแล้วก็พยายามเน้นคือลดพอร์ตเอาไว้แล้วถือเงินสด
กลับกลับกลับ
จะเป็นกลยุทธ์ที่ดีคือถ้ามันขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ กินดอกเบี้ยนะครับเราไม่ต้องเทรดนะครับเรา เราไปกินดอกเบี้ยดีกว่า ครับ
จะขึ้นไปถึง
ปวดหัว <laughs> ใช่ไหมครับ
โอ้คือมองมองเทรนด์นะว่าไอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐมันจะขึ้นไปถึงอาจจะอาจจะถึงสี่นะฮะก็ก็ว่ากันไปนะฮะเอาเอาวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์มนชัยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ ก็จริงอ่ะนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ทุกคนเขาก็คิดแบบนี้คือกองทุนต่างๆเขามองภาพว่าถ้าเกิดว่าตลาดมันมีความเสี่ยงแล้วก็ไอตัวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้วฉันจะเทรดทำไมล่ะฉันก็ถือพันธบัตรสบายใจฉันดีกว่าไม่ดีกว่าหรือนะครับเอาว่ากันไปนะฮะ